หนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองจากแบรนด์ MG อย่าง MG Marvel R Electric หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Roewe Marvel R ที่ใช้ทำตลาดในจีนนั้น ล่าสุดทาง MG ยุโรปได้เปิดตัวทำตลาดรถยนต์รุ่นดังกล่าวอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมกับการเปิดราคาออกมาที่น่าสนใจอย่างมาก เมื่อเทียบกับภาพลักษณ์การออกแบบ รวมไปถึงเทคโนโลยีของรถที่ให้มา สำหรับ MG Marvel R นั้นจะเป็นรถยนต์ SUV ขนาด ห้า ที่นั่งในกลุ่ม C-segment โดยมีมิติตัวถังยาว สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร และหากเทียบกับกลุ่มรถยนต์ที่ทำตลาดในประเทศไทยนั้นก็จะมีความใกล้เคียงกับ Honda ซี อาร์ วี นั่นเอง สำหรับดีไซน์ภายนอกของรถนั้นจัดว่าเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีการดีไซน์ได้สวยอย่างมากอีกหนึ่งรุ่น องค์ประกอบโดยรวมส่วนใหญ่นั้นถูกจัดวางอย่างลงตัว ด้านหน้าของรถนั้นโดดเด่นด้วยกระจังหน้ารูปทรงตัว X ที่มีเส้นสายคมชัดเพิ่มความดุดันให้หน้ารถ ไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C เชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง ส่วนไฟส่องสว่างนั้นจะถูกติดตั้งในตำแหน่งกันชนหน้า ส่วนท้ายรถนั้นจะมาพร้อมกับกันชนหลังทรงสปอร์ต ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เชื่อมถึงกันทั้งสองข้าง พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนั้น สามารถเก็บของได้ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ลิตร และเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ลิตร เมื่อพับเบาะแถวหลังลง นอกจากนั้นใต้ฝากระโปรงหน้ารถนั้น ยังเก็บสัมภาระเพิ่มได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นก็จัดว่าสวยสปอร์ตไม่แพ้ภายนอก การตกแต่งโดยรวมนั้นมาในโทนสีเข้ม หน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบทัชสกรีนขนาด สิบเก้าจุดสี่ นิ้วแนวตั้ง พร้อม MG iSmart ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งจอ Infotainment และการควบคุมสั่งการต่างๆของตัวรถ ซึ่งสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้จากระยะไกล เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi Hotspot Apple CarPlay Android Auto มีฟังก์ชันการนำทางการจราจรแบบเรียลไทม์ การค้นหาที่จอดรถ การค้นหาจุดชาร์จของ MG การพยากรณ์อากาศ และเพลงออนไลน์จาก Amazon Prime ทั้งหมดนั้นสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง โดยไม่จำเป็นต้องใช้มือสัมผัสหรือละสายตาจากถนน ส่วนหน้าปัดของรถนั้นเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พวงมาลัยแบบ Multi Function ทรงสปอร์ต D-Shape ตัวรถมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูง สามารถเชื่อมต่อ ห้าจี ได้ พร้อมกับ MG Pilot Assist ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ ยี่สิบแปด ตัวรอบคัน เพื่อใช้สำหรับประมวลผลการขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ แอล สาม ครอบคลุมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง สิบสี่ ระบบ ที่สามารถเตือนผู้ขับขี่ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นและเข้าแทรกแซงหากจำเป็น นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน วี ทู แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆได้ เช่นแล็ปท็อป จักรยานไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยกันเองก็ยังได้ โดยระบบทั้งหมดนั้นจะถูกควบคุมด้วยซอฟต์แวร์อัจฉริยะที่สามารถอัปเดตได้ผ่าน Over the Air เหมือนกันกับของ Tesla นั่นเอง ส่วนด้านขุมพลังนั้นตัวรถจะมีให้เลือกสองรูปแบบ คือรุ่น Dual Motor ขับเคลื่อนล้อหลัง ในรุ่นนี้รถจะมาพร้อมกับพละกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเก้า วินาที ส่วนระยะทางนั้นสามารถวิ่งได้ไกลราว สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และรุ่นไตรมอเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้วยการใช้มอเตอร์กำลังสูง สาม ตัว จะให้พละกำลังรวมได้ที่ สองร้อยแปดสิบแปด แรงม้า พร้อมแรงบิด หกร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ในรุ่นนี้ตัวรถจะสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ได้ใน หนึ่งจุดแปด วินาที และเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างดีมาก สำหรับรถที่มาพร้อมกับตัวถัง เอส ยู วี ขนาด สี่ segment ความเร็วสูงสุดของรถนั้นถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินทางได้ไกล สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนความจุของแบตเตอรี่นั้นทั้งสองขุมพลังจะรับพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่มาพร้อมกับ onboard เอ ซี ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สำหรับชาร์จกับไฟบ้าน ส่วนการชาร์จเร็วกับสถานีชาร์จ ดี ซี นั้น ทางค่ายเคลมว่าจะสามารถชาร์จไฟจาก ห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สี่สิบสาม นาที แต่ไม่ได้บอกว่าสามารถรองรับกำลังไฟได้สูงสุดที่เท่าไหร่ สุดท้ายเป็นเรื่องของราคาจำหน่าย สำหรับ MG Marvel R Electric นั้น ถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจว่าทาง MG ประเทศไทยนั้น จะมีแผนนำเจ้า MG Marvel R เข้าทำตลาดในไทยหรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ที่ทำตลาดในไทยนั้นมี สอง รุ่นคือ MG แซด เอส อี วี ซึ่งเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กในกลุ่ม B Segment และ MG อี พี ซึ่งเป็นรถ Station Wagon นั่นหมายความว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยยังมีที่ว่างสำหรับ MG Marvel R อยู่ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ เอส เอ ไอ ซี Motor และ MG ประเทศไทยเท่านั้น ว่าจะมีการพัฒนา MG Marvel R พวงมาลัยขวาสำหรับทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ และแน่นอนครับ หากมีการเข้าทำตลาดและใช้ราคาที่ใกล้เคียงกับราคาที่เปิดตัวในยุโรปนั้น เชื่อว่าจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมของตลาดรถยนต์ Compact เอส ยู วี ได้อย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง หาก MG Marvel R ถูกนำเข้าทำตลาดในไทยด้วยราคาที่ใกล้เคียงกับตลาดยุโรปนั้น จะน่าสนใจมากแค่ไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ